สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ไปจนถึงกลางปีพ.ศ. 2568 ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้รีบเช็คด่วนใครที่เกิดในราศีนี้โหราศาสตร์ดังจากทั่วประเทศไทยได้ทักเตือนอย่างหนักให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ใครที่เกิดในราศีนี้ดวงของท่านนั้นเกิดการพลิกผันครั้งใหญ่ ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคแบบไม่ทันตั้งตัว ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์จะได้รับรางวัลใหญ่ จากที่ตัวของท่านนั้นเคยดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป อะไรที่เคยติดขัดอะไรที่เคยเหนี่ยวรั้งตัวของท่านเอาไว้ก็จะมาลายหายไปหมดทุกอย่างตัวของท่านนั้นเตรียมตัวรับมือกันเลยครับทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใคร ที่อยากจะให้ดวงเปิด การงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิปเพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวงเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง และที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมระลึกขึ้นในใจตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทอง สังฆังเข้าของไหลมาเทมาอายุวันโนสุขังพลัง มีตังร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ ให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่าน เป็นคาถาดึงดูดเงินทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง สำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟังให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป และพิมพ์รับคำทำนายดังๆแล้วสาธุสามครั้ง โอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิด ความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถินสำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของท่านได้ และยังมีโอกาสเปลี่ยนสายงานไปสู่อาชีพที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ สำหรับงานที่ตัวของท่านนั้นได้ลงมือทำมานานแล้วกำลังเริ่มส่งดอกออกผล นอกจากนี้ตัวของท่านยังอาจจะได้รับการโปรโมทหรือได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญ และสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ได้งานที่ดีขึ้นและตรงกับความสามารถของท่าน และที่สำคัญมีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่ จะให้ความไว้วางใจมากขึ้น หากแสดงความสามารถได้เต็มที่อาจได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงาน วันที่2วันที่4วันที่8วันที่9วันที่10วันที่15วันที่20และวันที่25เหมาะกับการประชุมที่สำคัญ หรือขอขึ้นเงินเดือนหรือสมัครงานใหม่ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้อาจมีความกดดันจากหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานข้อที่2ระวังปัญหาการสื่อสารในที่ทำงานอาจเกิดข้อผิดพลาดได้ข้อที่3ระวังข้อมูลรั่วไหลหรือว่ามีคนมาแอบอ้างผลงาน ข้อที่4ระวังเพื่อนร่วมงานที่อาจนำข้อมูลของท่านไปโดยที่ไม่บอกกล่าว และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับพระปางเปิดโลกหรือว่าพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้งเพื่อเสริมพลังการงานข้อที่2ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับหนังสือธรรมะหรือการบริจาคอุปกรณ์การเรียนข้อที่3ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพิฆเนศเพื่อเสริมความสำเร็จในหน้าที่การงาน ข้อที่ 4 ใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือว่าสีทองในการเซ็นเอกสารที่สำคัญ ข้อที่ 5 ให้ตัวของท่านนั้นนำต้นไผ่กวนอิมหรือว่าวางผึกหินซินทิสไว้บนโต๊ะทำงาน สำหรับบุคคลที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน ทุกท่านครับในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้าโดยเฉพาะทางออนไลน์นอกจากนี้มีแนวโน้มขยายธุรกิจหรือว่าเปิดตลาดใหม่ และในช่วงนี้มีโอกาสที่ตัวของท่านนั้น จะได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันตั้งตัว นอกจากนั้นลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการใหม่ หรือมีโอกาสทำกำไรจากดีลที่ใหญ่ขึ้น และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การลงทุนใหญ่ยังต้องใช้ความรอบคอบอาจมีปัญหาเรื่องเอกสารหรือว่ากฎหมายข้อที่ 2 อาจมีคู่แข่งพยายามตัดราคาหรือว่าดึงลูกค้าของท่านไป และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำเช่นการบริจาคค่าน้ำประปาหรือว่า เช่นการบริจาคค่าน้ำประปาหรือว่าปล่อยปลาเพื่อเสริมความมั่นคงของธุรกิจ ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพิฆเนศเพื่อเสริมความสำเร็จข้อที่ 3 ใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นสีเขียวเข้มจะช่วยดึงดูดโอกาสทางการค้าได้ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสเติบโตทางธุรกิจสูงขึ้นแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้น โดยเฉพาะจากการแนะนำต่อและยังมีโอกาสที่ธุรกิจที่ตัวของท่านนั้นทำอยู่จะขยายโด่งดังไปถึงต่างประเทศ นอกจากนี้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นได้ลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วกำลังส่งดอกออกผลอย่างมหาศาลในเร็วๆนี้และที่สำคัญผลงานของท่านในช่วงนี้จะได้รับความสนใจมากขึ้นอาจได้เข้าร่วมกับแบรนด์หรือว่าองค์กรใหญ่ระดับประเทศ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ งานเยอะขึ้นจนไม่มีเวลาพักผ่อน ควรจัดสรรตารางให้ดีข้อที่ 2ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งหรือคนอื่นมาแย่งงานข้อที่ 3อาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้งานมากกว่าปกติ ข้อที่ 4หลีกเลี่ยงการลดราคามากจนเกินไป เพราะอาจจะส่งผลกระทบในรายได้ในระยะยาวได้ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้หรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาลเพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภ ข้อที่ 2ให้ตัวของท่านนั้นวางต้นไม้มงคล เช่นต้นวาสนาหรือว่ากวักมรกตไว้ที่หน้าบ้านเพื่อดึงดูดพลังงานทางด้านการงาน และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงานของท่านวันที่ 2วันที่ 5วันที่ 10วันที่ 15วันที่ 18วันที่ 20วันที่ 22และวันที่ 25เหมาะกับการเสนองานและเจรจาต่อรองงาน สำหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้ สิ่งที่ตัวของท่านนั้น จะได้รับในเดือนนี้ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้เงินจากรายได้เสริมหรืองานพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และยังมีเกณฑ์ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่เคยลงทุนไปแล้วในช่วงนี้ตัวของท่านโคตรโชคดีเพราะจะได้เงินเดือนหรือว่ารายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้นแบบเป็นพิเศษและตัวของท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุนเก่าและการลงทุนใหม่ และนี่คือวันโชคดีที่สุดทางด้านการเงิน วันที่ 3วันที่ 5วันที่ 8วันที่ 9วันที่ 10วันที่ 12วันที่ 15วันที่ 17วันที่ 22และวันที่ 28และนี่คือสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่ 1มีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพหรือการซ่อมแซมสิ่งของที่จำเป็นข้อที่ 2ระวังการถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความแน่นอน ข้อที่ 3มีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวทางการเงินข้อที่ 4อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านรถหรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็น ข้อที่ 5มีเกณฑ์เสียเงินไปกับครอบครัวหรือคนที่คุณรัก ข้อที่ 6ระวังการถูกโกงหรือเสียเงินเพราะมิจฉาชีพ สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับถวายสังฆทานเป็นของกินหรือบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภได้ ข้อที่ 2ให้ตัวของท่านนั้น พกเหรียญนำโชคหรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่โต๊ะทำงาน ข้อที่ 3แนะนำให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าหรือว่าคนยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงินให้แก่ตัวของท่านได้ ข้อที่ 4พกเหรียญจีนโบราณหรือว่าวางต้นวาสนาไว้ที่บ้านเพื่อเสริมโชคลาภ สำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีธนูในเดือนนี้ สำหรับคนที่มีคู่ ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น หากว่าตัวของท่านนั้นมีปัญหาภายในความสัมพันธ์ จะสามารถปรับความเข้าใจ กันได้โดยง่ายกว่าเมื่อก่อน และในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านจะวางแผน เกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่น บ้านหรือว่าการเงิน และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ระวังคำพูดที่ไม่คิด อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ ข้อที่ 2 ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อที่ 3 ที่สำคัญที่สุด ให้ตัวของท่านระวังเรื่องเกี่ยวกับความลับ เช่น การช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่บอกคู่รัก อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ ดวงสำหรับคนโสด ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้พบกับรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม หลังจากที่ตัวของท่านนั้นผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย นับจากนี้ไปตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสพบกับคนที่มีอายุเยอะกว่า หรือเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกัน และคนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้ม เป็นคนมีความรู้ความสามารถ หรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่า พิเศษไปกว่านั้นตัวของท่านมีโอกาส เจอคนที่จริงจังและมีความมั่นคงในชีวิตสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรักสำหรับคนมีคู่และคนโสด ควรไหว้พระแม่อุมาเทวี พระศิวะ พระแม่ลักษมี หรือพระตรีมูรติ เพื่อขอพรทางด้านความรัก ข้อที่ 2 พกหินโควอส เพื่อเสริมเสน่ห์และพลังงานแห่งความรัก สำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานานนั้นก็มีโอกาสหาย และทุเลาเบาบางลงกว่าปีก่อนแบบหลายเท่าตัวสำหรับใครที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่ นับแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะเริ่มดีขึ้นมาก และสำหรับใคร ที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ อาจมีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือว่าอาหารเป็นพิษ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ และอาการออฟฟิศซินโดรมสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานยา หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เพื่อบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไร้ สรุปภาพรวมดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ด้านที่ 1 ด้านการงาน มีโอกาสดีแต่ต้องปรับตัวให้ไว ด้านที่ 2 ด้านการเงิน รายได้ดีแต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบ ด้านที่ 3 ด้านความรัก ต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้น ด้านที่ 4 ด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและความเครียดจากงาน ทุกท่านครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมด เกี่ยวกับดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ต่อไป เราไปฟังเคล็ดลับการแก้กรรมของชาวราศีธนูกันครับสำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในเดือนนี้ ทุกท่านครับ บางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้นั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวม เอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเป็นการเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอา5เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม5เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 1 คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือว่าเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่าหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจน หรือว่าลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่2คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือว่าศีลแปดให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสในทางด้านการค้าขายทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่างเงินจะไหลนองทองจะไหลมาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า5นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนองทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่5คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตาม5ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือว่าลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม5ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมดและนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยหมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุสาธุสาธุ